รถถัง M60A3 ถือเป็นหนึ่งในตำนานของยุคสงครามเย็น ที่ได้รับการพัฒนามาจากซีรีส์รถถัง M60 ของสหรัฐอเมริกาซึ่งถูกนำมาใช้งานอย่างกว้างขวางทั้งภายในกองทัพสหรัฐและพันธมิตรทั่วโลก M60A3 คือรุ่นปรับปรุงขั้นสูงสุดของตระกูล M60 ซึ่งเน้นการเพิ่มขีดความสามารถด้านอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมการยิงให้แม่นยำยิ่งขึ้น ตัวรถมีน้ำหนักประมาณ 52 ตันใช้เครื่องยนต์ดีเซลคอนติเนนตัล AVDS 1790 2C กำลัง 750 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการประมาณ 480 กิโลเมตร จุดเด่นของ M60A3 อยู่ที่ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ระบบเลเซอร์วัดระยะและกล้องตรวจจับความร้อนสำหรับการรบในเวลากลางคืน ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยมากในช่วงเวลานั้น อาวุธหลักของ M60A3 คือปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร แบบ M68 ที่มีความแม่นยำและอานุภาพทำลายสูง โดยสามารถใช้กระสุนได้หลากหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนฝึกซ้อมนอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 0.50 บนหลังคาป้อมปืนเพื่อใช้รับมือกับภัยคุกคามทางอากาศและทหารราบ แม้ว่า M60A3 จะไม่ใช่รถถังที่ใช้เกราะแบบคอมโพสิตเหมือนรถถังรุ่นใหม่ แต่ก็มีการเสริมเกราะและระบบป้องกันเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบ และด้วยการที่มันมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า M1 Abrams รวมถึงการดูแลรักษาที่ง่ายทำให้หลายประเทศเลือกใช้งานต่อเนื่องแม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้ว ประเทศไทยเองก็เคยมีรถถัง M60A3 ประจำการอยู่ในกองทัพบกโดยใช้ในภารกิจฝึกซ้อมการลาดตระเวนและการสนับสนุนการรบเบื้องต้นแม้ปัจจุบันจะถูกปลดประจำการหรือเปลี่ยนหน้าที่ไปบ้าง แต่ก็ยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะรถถังที่มีบทบาทสำคัญในช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทย M60A3 อาจไม่ได้ทันสมัยเท่ารถถังยุคใหม่แต่ความทนทานความน่าเชื่อถือและการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีต่างๆก็ทำให้มันกลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของพลังการรบแบบคลาสสิกที่ยังคงได้รับความเคารพจนถึงทุกวันนี้